แม่ มันไวกิ้งแล้ว
ขายนมหรือเปล่า
สงกรานต์ปีนี้นี่เรามาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวย้อนยุคกันนะครับ วันนี้ทำก๋วยเตี๋ยวกินกันสงกรานต์ พี่ๆ น้องๆ นี่เห็นเปิดเป็นร้านอย่างนี้นี่ไม่ได้ขายนะทุกคน <laughs> ลูกค้าเต็มร้านเลย <laughs> เออ ลูกค้าเต็มร้านเลยตอนนี้
ฮัลโหลค่ะ
เอ้ย นั่นนะ <laughs> เนี่ยร้านเรามีตังค์นะ เราเปิดแอร์ไว้ข้างนอกบ้านด้วยเนี่ย <laughs> โทรทัศน์ก็มี พัดลมก็มี น้ำโค้กก็มี แล้วก็ตอนนี้คือร้านเนี่ยไม่มีพ่อค้าแม่ค้า คือใครอยากกินก็ทำเอง นี่ นั่งกันเป็นจุดๆ แถวๆ อยู่ข้างบ้านนี่ มา มากินก๋วยเตี๋ยวกันทุกคน เดี๋ยวไปดูลูกค้าแต่ละคนนะกินยังไง ใครจะกินนะคือทำเองนะเนี่ย นี่หมดแล้วเนี่ย หมดแล้ว นี่ นี่ อันนู้นนะ อันนู้นก็จะหมดแล้ว เอานู่น นี่เชฟเม้งนี่เป็นเจ้าของสูตร เจ้าของสูตรก๋วยเตี๋ยว นี่ เอ้ย เชฟไม่ได้แล้ว ตอนนี้เขาดราม่ากันอยู่ เชฟ เป็นเชฟหรือเป็นเซฟ
เป็นเซฟ
เซฟเนาะ อ๋อ เออ จะได้ไม่ดราม่านะ เป็นเซฟ ไม่ใช่เชฟนะ ก็ก๋วยเตี๋ยวนี่เป็นสูตรของแม่นะ ที่ทำขายสมัยก่อนเนี่ย บ้านช่างอเดชเคยทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะ เนี่ย แม่ก็เป็นคนทำขายแต่สมัยโบราณนะ แล้วก็ตรงนู้นก็เป็นอีกโต๊ะหนึ่ง ตั้งโต๊ะอย่างสวยงามนี่ ใครเห็นนึกก็เปิดร้านขายนะ ไม่ใช่อะ ทำกินอยู่หน้าบ้าน อ่ะ อันนี้มาดูตรงหน้าร้านครับนี่ นี่ นี่ ใครอยากได้อะไรใส่เองทำเองเลยนี่ แล้วก็เครื่องมีเนื้อ มีเนื้อ มีลูกชิ้น มีทุกอย่างเหมือนร้านก๋วยเตี๋ยวมีอ่ะ นี่ หม้อก๋วยเตี๋ยวก็น่ารักสง่า หม้อน้อย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นผักสด นี่ มีลูกชงลูกชิ้นเนื้อ มีหมด ย้อนยุคไปสมัยก่อนที่ว่าครอบครัวช่างอเดชเปิดเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านขายของ ร้านขายของชำอ่ะ สมัยก่อนนะ ย้อนกลับไปก็น่าจะสัก ตอนช่างอเดชจำความได้ก็ช่วง 7 ขวบ 8 ขวบ ตอนนี้ก็น่าจะ 30 กว่าปีแล้ว บรรยากาศก็เนี้ย อยู่ติดริมถนน ข้างป่ายาง
แล้วแต่ใครจะกิน เอง อันนี้ไม่ถ่าย ถ่ายให้
ถ่ายมา ถ่ายมา ถ่ายหน่อย
ตั้งทำเอง
เดี๋ยว มา
นี่พริกเผานี่นะเผ็ดนะ เฮ้ย เดี๋ยว
ใส่ผักเยอะหน่อย ชอบ ถั่วงอกผักบุ้งนี่
หายไปที่นี่
มา ผักเยอะนี่ แล้วก็ เส้นก๋วยเตี๋ยว ตกหกหมดหายอ่ะมาตากล้องออมสู่มาทั้งหมด นี่ ปึ๊บ มาส่งแย่ ปาบ ใส่ นี่ ทำกินนี่ไม่ได้ว่า ทำแบบลวกๆนะทุกคน ความสะอาดมีพร้อมนี่เห็นไหมตู้ก๋วยเตี๋ยวเขา อยากใส่อะไรก็ เดี๋ยว กากหมูเจียวใส่ไปหน่อยนี่ นี่ แล้วก็จะเอาเนื้อไปลวกอันนี้เป็น เนื้อแดงโคขุน อันนี้ เตี๋ยวรวมเลยแล้วกันหมูหมัก แล้วก็ อะไรอีกอะ ลูกชิ้นนะ ลูกชิ้นในหม้อมีเปล่าไม่มีแล้วมั้ง
ไม่มี หมูสับได้ป่ะ
อ่ะ หมูสับด้วยเหรอหมูสับด้วยกับหมูสับด้วย ปึ๊บนี่ อันนี้ เอาหน่อย เรียงไป ปึ๊บ ติดก่อนแมงวันเยอะ นี่ แล้วก็
เฮ้ยฝนจะลงเม็ดเว้ย
ลูกชิ้นนี่เดี๋ยวไม่สุกให้ต้มไปแล้วกัน ลูกชิ้นเนี่ยเวลาเราต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวเนี่ย เดี๋ยวถ้าเขาสุกเขาจะลอย ไม่ต้มไม่นานฮะลอยก็เป็นอันใช้ได้ เอา ปึ๊บ นี่ ไม่ต้องสุกมากฮะ แดงๆ ก็ยังใช้ได้นี่ นี่ นี่ สุกมากไม่อร่อย ผักชี ต้นหอม
ข้ากินแห้ง
ผงวิเศษ พริกไทย เนี่ย ใครจะกินแห้งก็มีซีอิ๊ว จ่ายแล้วแบบนี้ ที่นี่ก็มา เราคิวน้ำก๋วยเตี๋ยว เอาหัวไชเท้าเปื่อยไหมน่ะ
เปื่อย กระดูกเล้งก็มีข้างล่าง
โอ้ ข้างล่าง โอ้ ต้องขุดหน่อย ข้างล่างมีของดีอีก นี่ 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 เจอตัวนี้จบ นี่ ปับเขาให้ โอ้ย เอาล้อแม็กสองอัน <laughs> เอา เสร็จเรียบร้อย ก๋วยเตี๋ยวคุณยายลำดวนนี่ คุณยายลำดวนบ้านสะพานหิน เอาดูถ่าย โอ้ โอ้ โดนโทรศัพท์ โทรศัพท์ เดี๋ยว โอเคครับ เจ้าของร้านทำเสร็จแล้ว ทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจ่ายตังค์มาแถวเนี้ย <laughs> ว้า นี่ มา มา มาทุกคนกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกัน เดี๋ยวขอปรุงหน่อย นี่ เดี๋ยวโทรศัพท์ไปก่อน
เออ เผ็ดจริงเว้ย ใส่นิดหน่อยมันร้อน
ก๋วยเตี๋ยวยุคนี้สมัยนี้นี่ พริกผัดต้องมีนี่ พริกผัดน้ำจะได้มันๆ แดงๆ
เผ็ดมาก
เออ
เผ็ดมาก ใส่เยอะ
แล้วก็พริกป่น มันจะคนได้ไหมเนี่ย มันเต็มชามเกินไป คน พริกน้ำส้ม ก็ช่วงนี้เป็นช่วงไอ้เทศกาลสงกรานต์น่ะ ลูกๆ หลานๆ กลับมาเที่ยวบ้าน เราก็หากิจกรรมทำแบบที่มันสร้างสรรค์ที่ มันไม่ได้เป็นเรื่องลำบากอะไรมากอะ ยิ่งโดนด่ามาว่าปัญญาอ่อนอยู่ <laughs> ก็เลยเนี่ย คลิปคอนเทนต์เนี่ย เห็นไหม อย่างเงี้ยทุกคน ไม่ได้ไปเดือดร้อนเดือดอกอะไรใครได้ ไม่น่าไปเดือดร้อนเดือดอกอะไรใครได้เลย ไม่ยังโดนด่าว่าปัญญาอ่อนได้ สร้างสรรค์ได้เห็นวิธีการ ได้เห็นรูปแบบการใช้ชีวิตแบบพื้นบ้านอะ หัวไชเท้าต้มไปเปื่อยเนี่ย อร่อย เดี๋ยวขอนั่งหน่อย ช่วงหยุดสงกรานต์งี้ ช่วงกลางวันกลางวันก็หาเมนูกับข้าวทำกินกันอย่างเงี้ย พร้อมหน้าพร้อมตา ครอบครัว พ่อแม่พี่น้อง แล้วก็ตกเย็นก็มีสังสรรค์กันบ้างนิดหน่อยในครอบครัว ก็ดื่มกินก็จะพยายามอยู่กับบ้าน ไม่ได้ว่าออกไปขับรถขับลาที่ไหน มันก็ปลอดภัย สำหรับใครที่ไปกินไปเที่ยวนอกบ้านแล้วต้องขับรถขับลาอยู่บนท้องถนนก็ฝากรณรงค์ให้ช่วยกันเนาะ เพิ่มความระมัดระวัง เพราะบางทีไปเกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรมาแล้วมันมีการสูญเสียเนี่ย ถ้าไม่ฝั่งเราก็ฝั่งคู่กรณี ถ้าเกิดว่ามันมีเครื่องดื่มเกี่ยวกับความมึนเมาอย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น ไม่น่าจะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็ฝากทุกคนครับ มีแอลกอฮอล์เฉลิมฉลองกับครอบครัว อยู่กับครอบครัวเนี่ย ถือว่าปลอดภัยที่สุดละ กลับบ้านจากต่างจังหวัดมาอยู่กับครอบครัว อยู่กับพ่อแม่พี่น้องนี่ มีความสุข แล้วก็พอหมดเทศกาลเราก็จะได้กลับไปทำงาน สู้งานเพื่อทำมาหากินหาเลี้ยงครอบครัวกันต่อ ชิม ขาดติดเค็มหน่อย ติดเค็มติดเปรี้ยวหน่อย ปึ๊บ แล้วก็อย่างทำเมนูแบบเนี้ย ลูกหลานก็กินกันได้ทุกคน แล้วก็ให้ทำกันเอง ลูกหลานบ้านช่างอเดชนี่จะสอนว่าให้ทำกันเอง สมมุติว่าหลานตัวเล็กกินก๋วยเตี๋ยว อ่ะ บางคนไม่ใส่กระเทียมเจียวก็ไม่ต้องใส่ ไม่ใส่ผัก ไม่ใส่อันนั้น ไม่ใส่อันนี้ก็ตามใจเลย เพราะว่าทำเองอ่ะ หกเอา เดี๋ยว สาวเส้นทิ้งนี่ ร้อนๆ กระเทียมเจียว ลูกชิ้น หัวไชเท้า ของคอชื่นใจ ก็วันนี้มานำเสนอคลิปที่อยากให้ทุกคนเห็น บรรยากาศที่ว่าช่างอเดชอยู่กับบ้านอยู่กับบ้านแม่อยู่กับครอบครัวเนี่ยเป็นบ้านๆชนบทเนี่ย ทำอะไรกินอะไรกันช่วงเทศกาลสงกรานต์เนาะใครยังไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว ก็มากินด้วยกันในทางเดชขออยากกินก๋วยเตี๋ยวก่อนช่วงบ่ายๆ แล้วก็ ช่วงเนี้ยเนี่ยมันตกเข่าฤดูแล้ง การหาปงหาป้าเนี่ยก็จะขาดช่วงไปหน่อยเหมือนกันทุกปีทุกปีตามวิถีเนาะ ช่วงปีเว้นปีมาปีมามันก็มีรูปแบบเดิมๆตามฤดูกาลช่วงนี้แล้งหน่อยก็ คลิปเราก็จะมีน้อยหน่อยก็ใครชอบ วิธีการ ทำก๋วยเตี๋ยวกินเนี่ยกดไลค์กดแชร์ช่างเลยด้วยครับแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเค